ข่าวดีสำหรับนักล่าชาวไทย ความรอคอยของเกม Monster Hunter Wilds จะได้รับการเตรียมตัวอย่างเต็มที่ในปี สองพันยี่สิบหก ด้วยการอัปเดตภาษาไทย มาดูว่ามีอะไรบ้างที่ทำให้เกมนี้เป็นที่รอคอยและคาดหวังอย่างมากๆ เมื่อเทียบกับเกม Monster Hunter ที่เคยมีมาแล้ว ตอนนี้ Monster Hunter Wilds มีการเติบโตและพัฒนาในด้านภาพและเนื้อหาเป็นอย่างมาก จนทำให้เกมนี้เป็นที่สนใจและรักของนักเล่นใหม่และเก่าในทั่วโลก แต่ที่น่าสนใจคือความสนใจและการรักษาความสำเร็จของเกมนี้ ไม่ได้มีแค่ในต่างประเทศเท่านั้นแต่ก็มีในประเทศไทยอีกด้วย ความรักของชาวไทยต่อเกม Monster Hunter ทำให้ Capcom ต้องเห็นถึงและมีการประสานงานกับชุมชนนักล่าชาวไทยอย่างต่อเนื่อง และนี่คือข่าวดีที่ทุกคนต้องการฟังคือการอัปเดตภาษาไทยใน Monster Hunter Wilds ที่จะเปิดตัวในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก การอัปเดตนี้จะทำให้เมนูและคำบรรยายภาษาไทย ที่ได้รับการแปลอย่างพิถีพิถัน เพื่อให้ผู้เล่นในประเทศไทย สามารถเข้าถึงเกมได้ง่ายขึ้น และสนุกกับการล่ามอนสเตอร์อย่างเต็มที่ แต่นี่ก็เป็นจุดที่มีความคิดเห็นแตกต่างกันอยู่บ้างคือการเพิ่มภาษาไทยจริงๆ จะทำให้เกมนี้มีความสำเร็จมากขึ้นไหม จะมีผู้เล่นใหม่เข้ามากี่คน จะมีการสนับสนุนจากชุมชนไทยอย่างไร นี่คือข้อสงสัยที่ควรให้ความสนใจและติดตามข่าวสารอย่างต่อเนื่อง และนี่คือเหตุผลที่ทำให้เกม Monster Hunter Wilds เป็นที่รักของนักเล่นในทั่วโลก การสร้างเนื้อหาที่มีความสนุก และความหลากหลายการสร้างโลก และมอนสเตอร์ที่มีความเป็นจริง และสวยงามการสร้างการเล่นที่มีความหลากหลาย และสนุกสนานทำให้เกมนี้เป็นที่รักของนักเล่นในทั่วโลก อย่าลืมติดตามข่าวสารเพิ่มเติมที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท มอนสเตอร์ฮันเตอร์ ดอท คอม สแลช เวส สแลช และเพิ่มช่องทางการรับข่าวสารวงการเกมได้ที่ Manager Game บน Facebook ด้วยนะครับ มาติดตามกันว่า Monster Hunter Wilds จะมีการพัฒนาและเติบโตอย่างไรในปี สองพันยี่สิบหก และต่อไปนี้